อัมพฤกษ์อัมพาตสัญญาณเตือนจาก3ข้อนี้ 1. เบาหวาน 2. ความดัน 3. ไขมันสูง ปัจจุบันนี้ไม่ต้องรออีกต่อไปนะคะ ว่าคุณต้องมีอายุ 50 60 70 ถึงมีอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นได้ สมัยนี้เด็กอายุ 20 30 บวกลบ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโดยมีปัจจัยเสี่ยงคือเบาหวานไขมันความดัน จากพฤติกรรมการกินอาหารที่เป็นแปรรูป และไม่ได้มีการออกกำลังกายแถมเครียดนอนน้อย บางคนมีสารเสพติดสารพิษนะคะที่ปนเปื้อนอยู่ในทั้งในอาหาร แล้วก็ การสูบและดื่ม และที่สำคัญสิ่งแวดล้อมอารมณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดและเป็นสัญญาณเตือน คุณห้ามรอเด็ดขาด เพราะถ้าคุณปล่อยให้ไขมันเบาหวานความดันเป็นไปอย่างเรื่อยๆ คุณจะ อวัยวะภายในต่างๆ คุณจะเกิดการเปื่อยยุ่ยและเสื่อมโทรม สาเหตุของเป็นสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาต เพราะว่าจากปัจจัยคือ 1 ในเรื่องของเส้นที่หัวใจ เส้นที่ ตรงนี้นะคะ ที่การเต้นผิดจังหวะของหัวใจ หรือ การที่คุณมีพลาคแล้วก็มีลิ่มออกจากตรงนี้แล้วไปอุดที่สมองได้ หรืออีกปัจจัยอันหนึ่งก็คือความเสี่ยงในเรื่องของ เส้นสีแดงในสมองเนี่ยมีการเปื่อยยุ่ย สนใจลดไขมันความดันเบาหวาน พิมพ์สนใจ